กับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทางเพลงมดสุขุสุขคนสู่หมองสุบอดพบกันเก่าพี่น้องกับซ่องบ่าวภูไทบ้านนาพี่น้อง ในเวลาว่างๆพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนก็ถามเข้ามาเนาะว่าน้องสุนิกรเฮ็ดงานอยู่ไส น้องสุนิกรบ่ได้เฮ็ดดอกจ้าแม่กับพ่อเฮ็ด ตอนนี้เฮาว่าง
มากันเด้อพี่น้อง
นี่พี่น้อง
อืม
ทีมงานเฮาพี่น้อง
มามามา
นี่ก็คือสถานที่ที่สาวการ์ตูนเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย
ไปวันค่ะ
จักอยู่ไสดอกว้าวในวิจักอยู่ไส
อยู่ปทุมอยู่ปทุม
อยู่ปทุมเพิ่นว่า
ปทุมธานีจ้า
กินสมพี่น้อง
คลองหลวงคลองห้าจ้า
มามามา
คลองหลวงคลองหา
อ่ะ แบบ
อ่า
หลับหลายไม่เด้อพี่น้องเด้อ
คลองห้าคาแคพี่น้อง กล้องก็บ่แจ้งบ่ได้ มันหกเจ็ดปีแล้วมันสิตายแล้วโทรศัพท์นี่ก็ได้ บ้านใกล้วัดแล้วก็วัดอุ้ยบ่ได้ลืม ลืมลืม <laughs> บ่เป็นหยังได้อยู่ โดยลูกชายน่ะไข้ตั้งแต่มือมาพี่น้องยังบ่เซาอยู่น้องสุนิกรน่ะ ไข้ตั้งแต่มือมาพู้นฮิปปี้ฮิปปี้อยู่พู้น
ใช่ไหมคะลูกจัดสวน ทำจากสวนบ้าง
กินมะม่วงนำกันพี่น้องอ้าข้ามตาสวดเพิ่นว่าเพิ่นจะเห็นอยากเฮ็ดให้เบิ่งข้ามตาสวดเพิ่นว่า
อืม
สวดอยู่บ่ละตาละจกลูกกระตาออกมานำได้
อืมทำยังไง
อืม
อืม
<laughs> อันนี้ก็คือน้องสาวสาวการ์ตูนพี่น้องน้องสาวคือพี่สาวบุเฒ่าปานนี้ <laughs>
น้องสาวน้องสาว
เออน้องสาวมีแต่น้องบ่ดีล่ะพี่น้องนี่
เออมีแต่น้องไปนุ่งอยู่น้ำกัน
น้องนุ่งอยู่นำกันอันนี้ก็หลานสาวหลานสาวเฮ็ดดูข้ามตาสวดให้อีแม่เบิ่งดูลูก
อืม
อาด ม่วงเปรี้ยวหรือม่วงหวานลูก
หวาน
แซ่บหลาย
มองมันมองมันพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้า
อืมจำม่ำคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย
อ่า
ตอนนี้เฮาว่างพี่น้องบ่แม่นเฮาอู้งานได้พี่น้อง เฮ็ดงานก็คือสาวการ์ตูนก็เฮ็ดค่าแค่เนาะพี่น้องเนาะ สถานที่ทำงานเฮา อืม ตอนนี้รถก็ออกไปหมดแล้วว่าง ว่างว่างจ้าพี่น้องจ๋าตอนเฮาปีนกล้องใส่เพิ่นก็ยับหนีคนบางคนบัดเฮาปีนกล้องหนี้เพิ่นก็ยับเขา อืม
มา มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อ
อ่าพี่น้องอ่าเดี๋ยวไฟมาใส่กัน เดี๋ยวแม่ถ่ายเอาดอกลูกเดี๋ยวแม่ถ่ายเอาก็ได้ คนงานเฮ็ดงานนำกันก็หาเจ็ดแปดคนพี่น้องเก้าคน หากตอนนี้ว่าง
ลูกคนนี้ก็ไม่เออ
อืมอันนั้นเนี่ย
แต่น้องลูกหลานอยู่นี่ล่ะ
เออแกะออกแล้วมันอันนั้นมันแตกอ่ะ
จักเปิดเสียงจักบ่พี่น้องเอ้ยเอ้ยหลานสาวก็เอาใหม่เอาใหม่กำลังถ่ายม่วนๆพี่น้อง
แกะออกได้
พักเบรกก็บ่ได้ กินกินลูกสาวการ์ตูนมาสาวการ์ตูนก็สิเป็นหุ่นประมาณเดียวกันหมดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
รู้สึกว่าอยู่นำกันมีแต่หุ่นประมาณนี้
ไว้นี่นะ ที่ตาช้าง
ธิดาช้างแม่นอยู่บ่ บางครั้งคือบ่ลูกกินบักม่วงลูกลูกชายก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย จักแม่นเป็นหยัง ทั้งไข่ทั้งขี้ทั้งหาก เด้ได้แม่บ่ได้ไปลูกนั่นเด้ บ่ม่วนนอนอยู่ในเปก็ได้ หากใครแต่แม่เฮ็ดงานเพิ่นก็บ่สอเพิ่นก็นอนอยู่นี่ล่ะ เอ้ยอย่าหายติลูกสบายดีดูลูกทุหญ้าดูลูกทุหญ้าแน่ ทุหญ้าดู บ่ม่วนง้อยจังสิสองสามมื้อเลยนี่ หน้าตาแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เออลูก เอออีแม่มาอยู่นี่เด้ อีแม่มาอยู่ลูก
แล้วโหลดลงมันแต่
นี่ บ้านกับบริเศร้าเขานี่ห้องนอนสาวการ์ตูนก็สิอยู่นี่พี่น้อง คอยบ่ได้เปิดแสงสว่างบ่มันคือมืดกล้องข่อย กล้องข่อยสิตายรู้สึกว่านี่ ห้องนอนอยู่นี่ก็มีสองห้องห้องนอนของพนักงาน
แรกมันเน่าอะรุนหน่อยนะ
บ้านใกล้วัดอันนี้ก็มีอยู่นี่ก็ประมาณสองห้องพี่น้อง
ถุงนึง
คนงานเก้าคน อยู่นำกันนี่บ่อนล้างรถเฮา
หลัง
ก็สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย เจ้เพิ่นก็ใจดีเฒ่าแก่ก็ใจดีพี่น้อง สาวการ์ตูนฟันอยากเห็นจังซี่ล่ะ ที่บ่อนที่ให้ลูกเอาลูกมาเฮ็ดงานนำนี่ล่ะ ก็ได้พ่อพอดีพู้ เฒ่าแก่ก็นั่งอยู่ทางนั้นทางข้างหน้าก็สิเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว อ้าลูกชายก็ย่างไปก็บ่ได้ลูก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  สิได้เฮ็ดงานบ่บัดนี้พี่น้องเอ๋ยแม่ย่างก็บ่ได้น้อยรถเขาก็สิให้นำแม่แล้ว อ่ะกินต่อ เช้าแล้วบ่นี้
บ่ บ่อิ่มบ่เศร้าเด้ออืม
คือบ่กิน
กินเลยเด้อ
คนสวย คนสวยประจำร้าน คนสวยประจำร้าน กล้องบ่ชัดอะไรเนาะ
นั่นแหละตัวมันสิบ่งามนะ
อืม
เจ้าคือบ่ทะเจ้าคือบ่เซ็ตกล่องหลังน่ะ
เช็ดอยู่ลูกกล้องโทรศัพท์มันหลายปีแล้วลูกมันบ่ดี
ขวัญเอ้ยมีดออกไหมคะนี่นะขวัญ
ว้าย สร้างให้กันเอามีดไม่เห็นหยังเนาะพี่น้องแม่
นี่กล่องข่อยมันยังเทพกว่า
เอามาปาดบักม่วงเนี่ยสิ
นี่ละซ้ำนี่ละสถานที่อยู่พี่น้องเอ้ย ครับครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากเพิ่นว่า ให้เป็นร้านล้างรถเป็นค่าแค่ อยู่แบบบ้านๆคือกันกับบ้านเฮามีกกมะขามคือกันนะพี่น้องเอ้ย อยู่คลองหาอยู่ปทุมธานี บ้านนอกคือบ้านเฮานี่แหละแบบนี้แหละก็ดีคือกันบ่ได้ไปอยู่ในเมืองบ่ได้อยู่แออัด
โอ้ยในเมืองแออัดจะไปอยู่มันเถอะ
เฮาอยู่ริมคลองเลยพี่น้องคลองคลองหา
อยู่คลองกินหาปลาน้ำคลองโลด
บ่ได้ลงแล้ว
ไม่ก่อนหน่อยลง
ลูกชายกับไข่ ผู้ใดอยากมาหาน้องนี่ก่อนน้อยมาหาได้เด้อพี่น้องอยู่คลองหา
คลองห้าค่ะแคจ้า
เอฟซี ทุกคนอยากมาหาก็มาหาได้
ขึ้นอีก
จะคอยสิอยากมาหาเพิ่นเนาะ
ขึ้นหน่อย
<laughs> ว่าบอกเพื่อไว้ว่าอยากมาแล้วพี่น้องบ่มาก็บ่ว่าหยัง
นี่น้องนี่หนังไหนกินยากไปเด้อไปเที่ยว
บ่ได้ได้ไปเถียงกันนั่งกันอีกแล้ว
ที่หนังที่หนัง
เฮ้ย
โอ้ย
ก็เลยได้มี
บักม่วงยังกัดไว้วะ
มีแขวอยู่บ่น่ะ
เอาเบ๊ะไปไหม
เขาอืม
ม่วงยังวะเออเอาหน่อย
แจวไผก่อแจวนี่
ขวัญเอิญ
ไปเองไปเองไปเอง
อันนี้บ่ร้านสาวก่อแจวป้า
อืมนี่แล้วอืมแซ่บได้นี่ลูกสาวข่อยเอิ้น
สะพอจังแซ่บดอกซะนะ สะพอจังแซ่บบ่ลีหรอ
อืม
ยามรถเขาเฮารีวิวให้เบิ่งบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าเวลารถเขาเฮาก็ต้องซอยกันล้างรถให้ลูกค้า ค่าตั้งกล้องเฮาก็บ่ได้เอามานำค่าตั้งกล้องคันแม่นเอามานำเวลาเฮาเฮ็ดงานเฮาก็ตั้งใส่กล้องไว้ก็ได้
แล้วก็บอกว่า
นี่เฮาก็บ่ได้เอามาอืมบ่ได้เอามา ลืม ลืมเอาค่าตั้งกล้องมานำอยู่บ้าน
มันนี่มันนี่แม่เฮียไม่สิบาทมึงมั้ง
ติดติดติด
เอาลูกอ่ะเดิน
น้ำไปลูก
อืมกินส้มแล้วกินน้ำ ไม่กินน้ำเลย อ้วนห่อนเด้เอ้ยแม่นห่อนตับแตกมื้อนี่ ห่อนเอ้ย อาบน้ำก็ซะว่าแม่เอ้ยอาบน้ำพอละ ล้างรถก็ซ้ำอาบน้ำเหือย่อยสะอยู่ ซิม ซิมซิม ฮะ
เอฟซีชื่อว่าอย่างเอฟซี
ปาดแม่นยังเนาะบาดนี่
กินเป็นหน่วยมันไปกินเครื่อง
กินเป็นหน่วย มีทั้งผู้หญิงผู้ชายพี่น้องอยู่เป็นคู่เป็นคู่อยู่นี่
อ่ะก็กับเพื่อนนะ
บ่ไม่อยากกระเทยบ่
ไม่ใช่บ่มีเยอะ
ฮะ
พี่เสีย โอ้กับเพื่อน
อันนี้ลงยูทูบเบอร์เขาก็ได้เงิน
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
เอาไง
เอ้ามันลบป่ะนี่น้องหันยังกินเป็นหน่วยอยู่
มีอะไรได้เสียได้ น้องเขาอยู่ในกล่องนี่
อืม
อ๋ออยู่ในกล้องดิ
เออเขาก็ได้น้ำแล้วเขาอยู่ในกล่อง
ไอ้
พี่น้อง
เจ็ดสิบสามสิบเนี่ย
เจ็ดสิบสามสิบ
แม่นบ่จังสันก็ได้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 กันค่ะนั่นน่ะ อืม
มันมีเฮาอยู่หันนะแต่ต้องมีอันค่าโตแล้วเนาะ
แมน ซ้ำกันกับอันดาราบ่อืมสิเป็นนางเอกหรือนางร้ายบัดนี้
นางไร้ไฟแดงเด้อทางนี้
อยากเยียบ
อืม
เอาต้องอันยองค่ะ
โอ้ย เงียบไปลูกเงียบไป พาลูกชายมาให้อาหารป่าพี่น้อง
เออว่าไปยังไงนะ เอออาจารย์มา
ให้อาหารป่าหนาวัดพี่น้อง คันเวลาว่างก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ป่าใช้ป่านะคือเป็นป่าเอ้ยได้ขึ้นมาอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังมาบ่มีป่าเพราะตัวระวังตกเลยน้องก่อนเอ้ยบังคับปิดมาพี่นะลูกกัน ถือหญ้านะลูก นั่นให้อาหารป่าพี่น้องเอ้ยหน้าวัดเนี่ย ใกล้ๆลานเขาอยู่นี่แหละพี่น้อง
มีแต่ป่าหังเด็ก
ป่าป่ายังคือใหญ่แท้น่ะบัวเบียบัวเบียมาละพวก
ป่าสบาย
ผู้ ผู้พี่น้อง ป่าใหญ่สักกระตุงเฮ้อ
แม่ เห็นอะไร
เออได้เห็นบังคับนี่เด้อนี่นี่นี่ฮะ
ไปแล้ว
เออป่าสบายลูกมักลากระแกล้งไกลๆตัวลูกระวังร้านตกเลยพี่เลิกยุ
ขันไว้อยู่นะแต่เช้าขันไว้เดี๋ยวมันตก
อืม อืม ผู้ป่ากันละสาวกับข้าแต่จังให้อาหารร้านตกกิ่งกล้วยลงไปเป็นอาหารป่าเลยดิ อาหารเนาะ
แกงไปเลย
แค่บังคับเช้าไข่เช้าวิก็พาไปเที่ยวลูก
ไปเที่ยวแล้วเหรอไปเช่าไข่พาไปเที่ยวแล้ว
เออ บังคับกับบ่งอแง
นอนนี่ป่าใหญ่
ปาดป่าใหญ่ลูก แกงแห้งๆเออผู้ปาดไอ้ก่อนแกงไก่ไก่ปาดอู้ตัวใหญ่อีหลีผู้ปาดหามตัวใหญ่มากินของบังคับไปแล้ว
โอ้ย
อ้าเถอะฟ้าถูท้องขาวๆผู้ ปาดป่าหลวง
แกลูกแก
อืม อันนี้คือข้องหาบ่พี่นี่นี่นี่ข้องหาเพิ่นว่านะ
เออของหาคาแค่นี่แหละนี่แหละ
โอ้นี่นะข้อง ข้องหาค่ะแค่เออปลาใหญ่ลูกปลาใหญ่ผู้บ่เห็นลูกชายบอกว่าปลาใหญ่พี่น้อง
เดี๋ยว
แน่มันก็เทื่อรถเข้าห้านเฮาโอ้บ่แม่นเลี้ยวไปคนละทาง
บังน้ำ
บ่รถไปคนละทาง
เอาเอง
โอ้ไปใช้น่ะไปใช้น่ะสิยับลงไปใกล้หยังกระดอ
อ๋อนั่งนี่นั่งนั่งลงสิ
ระวังลานตกไหล
นั่งนั่งนี้นั่งนี้เลยช้าสิจับไปไหม
ย่านย่านยับลงหาชวีนะลูก
นี่นั่งนี่เลยช้าสิจับเออเออฉันนั่งนี่
อืม นั่งเถิงนั่งน้ำกันแล้วลานตกคุยลงหันเด้อห่วย
มันงุ้มเลยเลยเนาะ
หืม
แม่มันหนูนะ
โถ่ปลาน้อยก็มีปลาใหญ่ก็มี
อันอันบีก็ลูกบีก็ไม่สิเบิดไว้ได้ไหม
นี่ สะพานข้ามคลอง
เงินอยู่ใช่แหละ
เด้ร้านสาวการ์ตูนยงสีเหลืองๆหั่นเด้พี่น้อง อยู่นี่นะเห็นอยู่ นั่น นั่นร้านสาวการ์ตูนเฮ็ดงานอันนี้ก็คือวัดพี่น้อง
มันตัวนี้คนนี้ก่อน
วัด ประมาณนี้ บ่อนที่เฮาพาน้องนี่ก่อนมาเล่นหมู่บ้านกันค่ะ สนามเด็กเล่นแคมป์คลอง
โอ้
มันก็น่าอยู่อยู่พี่น้องเอ้ย
ว้า โอ้ว้าเอา
แล้วแต่บุญกรรมเฮาเฮาสิอยู่นำเพิ่นได้บ่เท่านั้นล่ะ
ไปนี่
คันลูกบ่สอเฮาก็อยู่นำได้ ปาดโอ้โหโหโหปาดโอ้บดบดบดปลากินบดปลาโธ่
แกล้ง แกล้งไปไกลๆ
ปาดปลากินเขาบังคับเบิดล่ะ ปาดดิ อาดดิ ระวังตกด้วยลูกจับละสาวด้วยลูก
จับน้ำเออบ่ถึงหรอก
ปาดปลาใหญ่พู สาวการ์ตูนก็มาเฮ็ดงานนำน้องสาวน้องเคยอยู่นี่เดี๋ยวเพิ่นโทรมาเฮ็ดเพิ่นว่าเฒ่าแก่ให้เอาลูกมาได้เฮาก็มาลองเบิ่งว่า ผัดมาผัดไข่นี่สามมื้อแล้วเฮ็ดงานสี่มื้อนี้กำลังได้เฮ็ดงานสี่มื้อนี้มื้อที่สี่
เจ้า นี่นี่แกล้งมา
แต่พอน้องนี่ก่อนบ่ได้อยู่ดอกสองมื้อแหละไปส่ง
นั่นนะฮะ
ของ เพิ่นบ่มีเด็กรถแล้วเพิ่นเอาไปเป็นเด็กรถเพิ่นสองมื้อละมื้อนี้
ลูกมีแต่ป่าป่าหางแดงดิ มันนะ
ฮะบ่แม่นรถลูกค้าบ่วิ
เฮ้
บ่แม่นเนาะโอ้รถเพิ่นจอดแต่เก่าเนาะ
จอดอยู่เช้า
อืม
นะฮะฮะ
เดี๋ยวเบิ่งแหน่เบิ่งก็เด้อยันรถ
ป่าหางแดงมา ป่า